เรามาได้ดูรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมนะครับว่าวันนี้ จัดระบบอย่างไรกันบ้างนะครับ ครับส่วนฝั่งของชลบุรี เอฟ ซี วันนี้มา สาม สี่ สาม ครับผู้รักษาประตูเป็นแพทริกเดโต้ครับ
ลุยส์ครับลงสนามเป็นตัวจริง ขณะที่วีระเทพป้อมพันธ์นะครับวันนี้ก็เป็นสำรองนะครับหลังจากไปรับใช้ทีมชาติไทยในโปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับแล้วก็ลงสนามเป็นตัวจริงทั้งสองเกมนะครับ วันนี้ก็ได้พักเป็นตัวสำรองก่อน กันเลยนะครับมูดิโลคราวนี้ปั่นมากลางประตูเอาได้โหม่งอุ้ยบอลชนเสาครับมา โอ้โห
ดูครับเปิดฟรีคิกด้วยเต็มมุมนะครับด้วยเท้าซ้ายแล้วจังหวะนี้หม่งบอลตกพื้นไปชนเสาครับนี่ครับบอลไปโดนศีรษะแต่ว่าไม่เต็มนะครับ โดนแบบเฉียดๆครับเนี่ยหม่งบอลตกพื้นไปชนเสาครับโอ้โหเจ้าตัวเสีย
มาที่โมต้าตอกส้นคืนมาชลาดี้ให้กับวานเดอร์อาแล้วครับวานเดอร์เลือกช่องนี้ลุงรัฐหลุดเดียวลุงรัฐหลุดเดียวหลุดเดียวหลุดเดียวจริงแล้วก็ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห มา
น่าจะบ่นกรรมการนะครับมองว่าอามาดูออตลานี่ยังมาดึงเหมือนกันเลยครับนี่ครับ
โอ
ไป้เกี่ยวไหลเลยนะครับใช้มือครับไปเกี่ยวมาโอ้ดู
ย
speed ครับตรงนี้ถึงบอลก่อนครับแล้วนี่ครับ โอ้โห มีไปทำลายจังหวะนิดนะครับด้วยการ
ปกเกล้าครับเปิดไปเสาไกลเอเวอร์ตันมงมาลูกนี้ปัดไปได้ครับเดโต้ แล้วมาดูครับ
ลีล่านะครับเดี๋ยวย้อนมาดูลูกหม่งของเอเวอร์ตันก่อนครับเนี่ยครับได้หม่งแต่ว่าเดโต้ ทุบออกมาได้นะครับ จังหวะเทคตัวหม่งนะครับแต่ว่ายังทุบ
พอแล้วนะครับ อ่าครับวานเดอร์ได้จี้ทรงชัยวานเดอร์ไหลมาตามช่องตามช่องแล้วหักมาลูกนี้หนึ่งศูนย์ไปเลยครับโอ้โห ลูกนี้นึกว่าจะหักให้เพื่อนที่ไหนได้หลอกจริงนะครับบาเซลชาลาดี้ครับ แบงคอกยูไนเต็ดขึ้นนำชลบุรี เอฟ ซี ไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
อืมเอาภาพช้าจังหวะต่อบอลกันดูดึงจังหวะทำได้สวยครับจอร์ดี้ นี่ครับยิงง่ายๆไปเลยครับดูวันเดอร์หลุยจ่ายมาทะลุช่อง เก็บได้ครับสับขาหลอกนิดนึงครับแล้วยิงด้วยเท้าซ้ายแบบเบาๆนะครับแต่ว่าผู้รักษาประตูไปสี่เหลี่ยมไปครับ
คือบอลลอดขาพาดิกเดโต้ครับ
นี่ครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนาทีที่สิบเก้านะครับแบงคอกยูไนเต็ดครับนำชลบุรี เอฟ ซี ครับจากบาเซลจอร์
วานเดอร์เจอกับบูริโลวานเดอร์เปิดเลียดเข้ามาลูกนี้ลุงรัฐดีดคืนแล้วจิงติดเซฟโอ้โหเกือบเป็น สองศูนย์ ครับ วานเดอร์เปิดให้ลุงรัฐทำกันลูกนี้สุดยอดจริงครับถ้าเข้าสวยมาก
โอ้โหดูครับบอลลูกนัดเบิ้ลไปนะครับแต่ว่าเล่นโมต้ายิงไปตรงตัวของเปติกเดโต้ครับนี่ครับ ยิงแปรสวนมาเลยครับแต่ว่าเดโต้ยังโชว์
วานเดอร์เล่นครับ วานเดอร์ยกมาลูกนี้แล้วเอ้ามงสกัดเข้าทางกันเป็นตั้งบอลโอ้
โอ้โห
ยิงติดเซฟกับโมต้า
เนี่ยไปโดนเท้าของจักรพงศ์ที่ไปบล็อกไว้ครับนี่ครับกดด้วยเท้าขวานี่ครับช่วยขวางไว้ได้ครับ
ส่วนจังหวะมงกลับมานี่เป็นลุงรัฐนะครับที่มง
ครับ
สเตเดียมนะครับ ครึ่งเวลาหลังเริ่มแล้วนะครับ True Bangkok United กับชลบุรี เอฟ ซี นะครับครึ่งเวลาแรกครับ เจ้าถิ่นนำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับได้ประตูนำจากบาเซลชาลาดี้ครับอีกแล้วครับชาลาดี้ให้วานเดอร์ วานเดอร์ครับ วานเดอร์ยกมาลูกนี้อ่าแล้วครับหลุดเลยแปะแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โห แต่ว่ามีธงหรือเปล่าแนวรับชลบุรีฟ้องล้ำหน้าครับแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรนะครับไม่มีธงครับเป็น สองศูนย์ เลยครับของแบงค์
บอลจากวันเดอร์ลุยครับดูยกไป
โอ้โหเหลือๆเลยครับ
โอ้
เหลือๆครับโอ้แนวรับของชลบุรีไปยืนพลาดคือ ตัวด้านหลังอ่ะเนี่ยครับไม่ได้มองตัวทางขวาของแบงคอกนะครับก็คือลุงรัตนะครับโอ้แล้วแปะมาตรงนี้นี่โมต้าวิ่งมาได้เอี้ยวตัวยิงตามน้ำเลยครับเรียบร้อยครับ สองศูนย์ ครับ
ประตูที่สิบสี่ครับของเล่น
แต่ว่าจังหวะนี้ยังไงครับบอลเป็นของวานเดอร์อีกแล้วอู้แล้วดูให้ครับโอ้โหหลุดอีกแล้วพีรพัฒน์ดึงหลอกแล้วเข้าขวาซัดลูกนี้เรียบร้อยครับแต่
โอ้โห ดูครับจังหวะ
อุ้ย
นิดนึงครับเดี๋ยวต้องดูครับเดี๋ยวต้องตีตีเส้นครับโอ้จังหวะของพิรพัฒน์นะครับเนี่ยครับยิง
ต้องเช็คต้องเช็คครับ อาดี้อ้าวไปจับลั่น แต่ยังเป็นบอลของแบงคอกครับปกเกล้ามาแล้วลองซัดไกลลูกนี้ไปตรงตัวเดโต้ครับ
ครับจังหวะนี้สไลด์มาแล้วบอลไม่ไปไหนครับมาเข้าทางปกเก้าแล้วมองแล้วกดลูกนี้ครับ
เชียงราย หาครับแล้วแบงคอกเองก็ยังไม่เพลาเกมบุกครับลุงรัฐมาแล้วลุงรัฐล็อกเข้าขวาหลุดเดียวหลุดแล้วจริงลูกนี้ติดเซฟเดโต้ครับโอ้โหแนวรับเชิญตัวใกล้ก่อนครับวานเดอร์ วานเดอร์ทำชิงหนึ่งสองวานเดอร์โดนดึงได้ฟาวครับโอ้โหเอาไม่อยู่ครับทรงชัย
โดนใบเหลืองไปด้วยครับเป็นใบเหลืองแรกของ
ฟรีคิกปั่นมาลูกนี้ฉลับแล้วเอาเข้าทางโมต้ายิงเรียบร้อยครับโอ้โหบอลมันเป็นใจจริงๆครับโมต้าแต่งจังหวะหนึ่งแล้วก็ยิงเข้าไปง่ายๆครับสี่ประตูต่อศูนย์ไปแล้วครับแล้วก็เป็น
ดูบอลฉลับอามาดูมาครับแล้วตกพื้นแล้วมาแต่งหนึ่งจังหวะของเล่นมอต้าครับนี่ครับแต่งบอลกลางอากาศแล้วหมุนตัวยิงบอลตกพื้นตรงตะข่ายไปครับ
ประตูที่สิบห้าในฤดูกาลนี้ครับตอนนี้เป็นน้ำเดียวของจริงแล้วนะครับหนีสุภชัยใจเด็ดนะครับ สุภชัยสิบสี่ สิบสามนี่มีบิเดนลีล่ากับบูกึนยองนะครับ ทักเจอเอเวอร์ตันยังไม่ผ่านคืนกลับมาให้มูริโลมูริโลไปทางขวามูริโลเปิดเสาไกลได้โขกบอลลูกนี้แล้วซ้ำเอ้าไม่เข้าโอ้บอลผ่านเส้นมาหรือยังครับไม่เป็นไรเดี๋ยวมี
โอ้
วี อาร์ เช็คครับเล่นไปก่อน
ดูจังหวะครับมูริโลพาบอลไปครับแล้วตวัดไปสองสองแล้วเทคตัวขึ้นโหม่งครับลูกนี้บอลนี่ไม่เข้าครับยังไม่เต็มใบครับ
คือ แต่มันมีจังหวะที่เนี่ยครับเดี๋ยวดูจังหวะมาดูซ้ำตอนแรกกับบอลนะก้ำกึ่งเนี่ยตรงนี้ครับโอ้ยังครับ
นี่ครับอืม
ยังแตะเส้นอยู่นะครับยังแตะเส้นโอ้โหแล้ว
นี่ครับโอ้โห โอ้โหเท้า
แล้วดูเท้า
โอ้โห
เท้าขวา
ตอนนี้เราเห็นครับพีรพัฒน์ที่นอนอยู่เลยครับ นี่อุ้ยหัว
โอ้ยมือขวา โอ้ถ้าแบบนี้นี่รอดยากครับ
ครับเจ็บนะฮะโอ้โห
ไปออกมือทำไมครับมือขวาที่ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับคือถ้าทำแบบนี้ต้องไปต่อยมวยครับโอ้โห
โอ้โหนี่แบบมัน
ใบแดงครับ พิทักษ์พิมพ์แป้ครับถ้าแบบนี้ออกลูกเกเรครับไม่ได้ครับโอ้โหเจ้าตัวทำงงครับพีรพัฒน์บอกเดี๋ยวจบเกม มูริโลครับเจอไล่อ้าวพลาดแล้วครับจังหวะนี้วีระเทพทะลุมาวีระเทพวีระเทพให้แล้วจริงเรียบร้อยครับห้าต่อศูนย์ครับทัศนพงศ์ตัวสำรอง
โอ้โหนาทีที่แปดสิบเจ็ดนะครับ
นี่ครับจังหวะนี้มูเลอร์เฟตาสก็ไปคลองบอลแล้วโดนทัศนพงศ์ตัดได้ก่อนก่อนที่วีระเทพจะมายกหนีนะครับแล้วทัศนพงศ์ก็ฉีกมารับบอลจากวีระเทพครับโอ้โห ยิงสวนตัวแพทริกเดโต้เข้าไปครับสองตัวสำรองครับวีระเทพกับทัศนพงศ์ประสานงานกันนะครับ อูเดเดโต้โดนลอดขาแล้วจังหวะนี้
เนี่ยครับโอ้โห
ผมที่ผ่านมานะครับ
หมดเวลาห้านาทีครับ
อ้าวลูกที่หกจะมาหรือเปล่าครับแล้วก็จริงลูกนี้ หกศูนย์ ครับเอาจนได้ครับทศวรรษครับโอ้โห
โอ้เก้าสิบบวกหนึ่งครับแต่ว่าวันนี้เกมที่ยี่สิบเขาทำได้ครับทศวรรษ หกประตูต่อศูนย์ครับ
นี่ก็ช่วงต้นเกมมียิงไกลติดเซฟนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีจังหวะที่ล้ำหน้านะครับคราวนี้นี่เพื่อนยกมาให้หลุดเดี่ยวเลยครับ สปีดแซง พงศกรตรีศาสตร์นะครับ บอลยาวจากปฏิวัติครับและผู้ตัดสินก็เป่าจบการแข่งขัน เก้าสิบ นาทีครับ ฟุตบอลรีโว่ไทยลีกครับที่ทูสเตเดียม ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะชลบุรี เอฟ ซี ไป หก ประตูต่อศูนย์ส่วนนี้หมดเวลาการถ่ายทอดสดครับคุณสมยศแดงยวนและผมยุทธชัยจิรขวัญชัยนะครับเราสกลและก็ทีมงานทุกคนลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ